นะคะ เอฟ ซีสุขุสุขคนนะคะ
ค่ะ
ทุกๆช่องนะคะ พี่น้องนะคะ อยากพ่อนางเอกต้องใจเย็นๆนะคะ เป็นจังใดเป็นจังใดนะคะ พี่น้องนะคะ ขอบอกเลยว่า นางเอกพี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี่ก็จะว่าสู้ฟังอย่าเฝ้าไปหยุดอย่าเฝ้านะ <laughs> หยุดอย่าเฝ้านะคอย ขอยอยากเล่าสู้ฟังเลยเมื่อวานนี่ข่อยไปศาลปู่ศรีสุโธข่อยซื้อเลขตัวไหนหูบ่แปดสองเจ็ด ข่อยถือรางวัลที่หกปุ่นนะ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่มันข่อยม่วนคักแน่ ถือรางวัลที่หกจะค่อยถือกว่ารางวัลที่หก
เจ้าจะไปขึ้นเงินซ้าย
อืม ข่อยจะไปขึ้นเงินใส่ผ้าข่อยไปขึ้นในพี่น้องข่อยถือรางวัลที่หกปุ่นนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นยังไงเป็นยังไงนะคะงวดเมื่อวานนี้นะคะสิบหกเมษายนนะคะ ผู้ใดเสื้อผีบ้านนะคะก็บอกว่าห้ามาเป็นล้านนะคะ วิ่งล้านได้ล้านวิ่ง วิ่งแสนได้แสนวิ่งบาทได้บาทหามาอีหลีนะคะ พี่น้องนะคะ ชุดขายผัวซื้อเลยหานะคะ พี่น้องนะคะ แล้วยิงป้องเลยนะคะ ดอกเดียวจอดเลยป้องเลยนะคะ พี่น้องนะคะ เออนะคะ
อันนี้งวดที่ผ่านมาอันว่าเจ๊
งวดที่ผ่านมา แล้วข่อยจับคู่น่ะมันจอบ่ถือเพราะว่าหยังข่อยจับเอาหน่อยคู่
ครับ
ข่อยบ่อยากให้ เอฟ ซี บอกว่าอู้กูบ่เสียมันดอกอีผีบ้านี่มันให้หลายโตข่อยจะว่าอีก
ครับ
ข่อยก็จับเอาห้าสามหกห้าเท่านั้นนะคะ แล้วมันไปออกอ้อมสินพุ่นนะเฮ้ยข่อยตั้งอีอ้อมสินคักมันเอาเลขข่อยไปออกห้าสามพะนะเออนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วนะคะ โค้งสุดท้ายเมื่อวานนี่ข่อยฝันคักคัก อันนี้ว่าว่าพื้นมันออกเมื่อวานนี่เด้อย่าฟ้าว่าว่ามันออกแล้วมาพูดทำไมนะคะ เออนะคะขอยเว่าดักไว้ก่อนนะนี่ <laughs> อันนี้คือเว่าดักไว้ก่อนนะคะ พี่น้องนะคะ
เฝ้าได้สิ
เอออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าหยุดหยุดอย่าเฝ้าด่าข่อย <laughs> เมื่อวานนี่ข่อยสิสอนสู่ฟังโค้งสุดท้ายข่อยฝันมือเลขออกเลย ข่อยฝันเห็นไม่ยิ่งน่ะ ตำบักคุง ตำบักคุงแต่ว่าเพิ่นเห็นแต่ทั้งหลังเพิ่น ตำบักคุงครกนึงนะหันเพิ่นตักสองจานพี่น้องเอ้ยเพิ่นตักสองจาน ตักสองจานแล้วที่นี่หันเพิ่นก็เลี้ยงเป็นจานไว้เป็นแถบแล้วมีแต่เลขแปดห้าแดงจึงครึ่งอยู่เพิ่นเลยถามเพิ่นว่าแซ่บบ่แซ่บเพิ่นว่าเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าข่อยกินน้ำเนี่ยเป็นหยังเจ้าบ่ต้องกินเด้อพะนะ <laughs> ข่อยก็มาอะไรสดในช่องเพจข่อยนะคะ ในกลุ่มข่อยนะคะถ้าปังกันทั้งเพจปังทุกคนนะคะผู้ใดตามผีบานะคะในเพจข่อยนะคะพี่น้องนะคะบ่ได้ออกทาง YouTube เมื่อวานนี้นะคะ พี่น้องบ่ได้มานะคะ อยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจข่อยปังเบิดทุกคนนะคะบ่ถือแต่ผีบาค่ะพี่น้องเพราะว่าซื้อสองเจ็ดนะคะถึงรางวัลที่หกเออ เมื่อคืนนี้เอาไว้ เดี๋ยวข่อยก่อนข่อยกำลังยางอัน <laughs> น้ำมันพายกำลังไหล <laughs> น้ำมันไผ่กำลังไหลพี่น้องเมื่อคืนนี่ข่อยฝันมาอีกไปเอาบ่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 ถามเอาบ่ข่อยฝัน
เอา เอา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 
แดงจึ้งครึ่งเลยแดงจึ้งครึ่งเลยฝันเห็นไม่ยิ่งที่มาบอกข่อยแปดหานั่นแหละเมื่อวานนี่มาอีกแล้วเมื่อคืนนี่มาหลอกมาหลอนข่อยคักแน่นะคะพี่น้องนะคะข่อยนอนข่อยก็ฝันแต่แนวเดียวๆนะคะฝันเห็นไม่ยิ่งคนนี่นะมาแล้วยืนเด้บ่ได้นั่งเด้พี่น้องยืนยืนข่อยก็เรียกว่าโอ้ยเราคือมายืนจังซี่ว่าสั่นนะคะพี่น้องเออนะคะในความฝันข่อยเมื่อคืนนี่แล้วเรายืนข่อยละแนมบังเล่าแล้วเรายืนซ้อกระดาษ เอ สี่ ให้ข่อยจังซี่แดงจึ้งครึ่งอยู่
ปาด
เออแดงจึ้งครึ่งเลยแล้วก็เขียนวิ่งไว้ว่าวิ่งศูนย์ป่ะนะเออ
มีวิ่งพร้อมมันบ่เจ๊
แมนเพิ่นเขียนว่าวิ่งศูนย์แล้วว่าจังสี่นะคะศูนย์น่ะเต็มกระดาษ เอ สี่ เลยเด้ศูนย์น่ะเต็มกระดาษ เอ สี่ เลยเด้บาทที่นี่มันแล้วก็เริ่มศูนย์น่ะมีศูนย์หยังเก้าศูนย์ห้าพะนะ
เก้าศูนย์ห้า
เออแล้วก็เขียนว่าตำไทยในความฝันน่ะไม่ยิ่งถือกระดาษไม่ยิ่งผมสั้นๆน่ะแล้วก็บ่ได้หันหน้ามาหาเฮาเด้เพิ่นอยากอายเพิ่นน่ะเพิ่นก็ถือแต่กระดาษจุ้งให้ข่อยว้ายปวดตรงเหี่ยวว่าซั่นก็มาไปลุกไปย่างก็มาฝันอีกคือเก่าฝันแต่ตัวเดียวจน
ครับ
<laughs> จนเช้านอนตีสี่ลุกขึ้นมาเลยบัดนี้พาพาพาข่อยไปกินกาแฟเนี่ยข่อยฝันแต่เลี้ยวตัวเดียว
อืม โอ้
อืม
ฝันกับฝันซ้ำตัวเก่า
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ซ้ำโตเก่าเลยก็มีแต่โตเดียวนี่เพิ่นโยงให้เบิ่งแดงจึงครึ่งจึงครึ่งแต่ว่าบ่เว้าหยังอืมจักสิเป็นผีจักสิเป็นคนจักสิเป็นเทวดาจักสิเป็นไผก็สร้างคันแนวมาบอกเลขข่อยถือคันข่อยบ่ถือกับเจ้าแยกไปเกิด <laughs> เออมันเป็นเรื่องสั้นนะคะข่อยฟันไปเลยนะคะงวดนี้นะคะจัดไปแขนๆเลยแขนๆเลยเม็ดเดียวเลยนะคะเดี๋ยวโตข่อยมักกับบ่แม่นตัวนี้เนาะ
มาคนละตัวบ่เจ๊
มักคนละตัวกับความฝันน่ะดินะคะพี่น้องนะคะ
ว่าเพิ่นมาโชว์ให้ประตูนึงอีก
บัดเพิ่นมาโซ่ให้ผัดโตนึงผัดมักได้ใจผัดโตได้อีกโตนึง อย่าบอกว่ามันหลายโตแล้วมันออกมาผัดสิขี้ทอดผีบ้าเด้ <laughs> พอจะว่าเจ๊นี่เก่ายังไม่ได้จ่ายเลยฝันแล้วเหรอพอจะว่าไอ้พวกลวงโลกมันน่ะบ่ได้ลวงโลกจักมิดเลยคือข่อยฝันแล้วข่อยบอกว่าให้เจ้ากินหลายๆนี่คือข่อยนี่จะได้ฝัน <laughs> กินหลายๆแล้วก็นอนหลายๆจะได้ฝันเนาะบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังดอกพี่น้องฝันเอาแต่ซื้อแต่เลขนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนะคะถือหาถือจิตถือเท่าใดก็สร้างกันเดี๋ยวเฮาถือเลขนะคะการที่เฮาถือเลขนี่ค่ะมันดีไปอย่างนึงบ่ได้กู้หนี้ยืมสินผู้ใดนะคะคันบ่ถือเลยเจ้าไปเป็นหนี้โลดนะคะพี่น้องนะ <laughs> มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะไม่ฉะนั้นงวดนี้นะคะวันที่สองพฤษภานะคะก็จะบอกไว้ก่อนนะสี่สองพฤษภานี้ฉันจรแน่นอนนะคะพี่น้อง เลขสัญจร
สัญจรบ่เจ๊
แมน
ไปจังหวัดใดเจ๊
บ่ได้จังหวัดในกรุงเทพมหานครแต่ว่าอยู่ที่สวนศิริกิติ์คลองเตย
อ๋อ อ๋ออยู่ในกรุงเทพ
อืม อยู่ในกรุงเทพแต่ว่า ขนาดว่าท่านได้ออกสัญจรกูยังมาถืออยู่ <laughs> กันฉันจะไม่ออกสัญจรอีกแล้ว <laughs> อ้าวออกตัวฝันเลยเด้อออกตัวฝันเลยเด้อแม่นเนาะพี่น้องเนาะเออ
เป็นง่ายมองออก
นะ
ง่ายมองออกก็คือ
ง่ายมองออกซื่อๆ
แต่ว่าก็อยู่ในกรุงเทพ
ก็แล้วว่าอยู่ในกรุงเทพก็อยู่คลองเตยแหละสวนศิริกิติ์อีหยังสักอย่างเนี่ยแหละเออออกด้วยนะหันล่ะ โอ้ยก็ว่า คันเพิ่นย้ายมองออกกันออกตัวเฮาถือก็ไกลแดงกันย้ายมองออกกันออกตัวเฮาบ่ได้ซื้อนี่เฮ้ยมันเป็นแต่เสียใจนะพี่น้องเอ้ยนะคะ
เพิ่นก็เสียเพิ่นก็เสียออกตัวนี้ล่ะ
เออนะคะ พี่น้องนะคะกันบ่ออกตัวข่อยฝันเนี่ยเจ้าระวังโลด <laughs> ข่อยบ่ยอมแพ้แท้ๆแล้ว <laughs> เออนะคะเออนะคะผีกองฉลากจะไปน้ำเด้อมันให้มันออกตัวข้อฝันนี่ล่ะ <laughs> เออเอานะคะพี่น้องนะคะเตรียมปากกาจดเลยนะคะฟันไปเน้นๆฟันศูนย์รุดศูนย์ศูนย์มาเป็นล้านนะคะศูนย์มาเป็นล้านยิงป้องแตกเลยป้องแตกเลยนะคะศูนย์มาเป็นล้านค่ะ
อืมเขียนเด้อพี่น้องเขียนเด้อ
เออนะคะ
เขียนไป
บัว <laughs> ไม่ได้เอาไปยังมาเลยบอกแต่ปากเลยเนี่ย
เขียนแม่
อืม
อืม
เอาว่าไปก่อนว่าไปก่อน
นะคะ
แล้วเจ้าเขียน
เจ๊ว่าไปก่อน
ว่า เขียนนี้ก็สิ
ศูนย์มาแต่แท้
เขียนตัวใหญ่
ศูนย์มาแต่แท้ เอานะคะผู้ใดพร้อมผู้ใดพร้อมไปผู้ใดพร้อมไป
ศูนย์มาแท้
นะคะศูนย์มาแต่แท้นะคะ ผู้ใดได้ยินเสียงผีบ้าจินดานะคะ
การ
พี่น้องนะคะ ให้ถือเลขกันว่าสุขุสุขคนนะคะ เพราะว่าอย่างเฮาเบิดเงินสงกรานต์แล้วพี่น้อง สงกรานต์มันเฮ็ดเส้นเฮาแล้วนะคะ
หมดไปแล้ว
เออบดไปแล้วค่ะพี่น้องบดไปน้ำสงกรานต์นะคะ พี่น้องนะคะเอ้ยนะคะ มาที่นี่ข่อยก็เล่นมาฝันนะคะข่อยเล่นมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ แล้วข่อยก็ไม่ได้ไปจับมือผู้ใดซื้อพร้อมด้วยนะคะพี่น้องนะคะ มักก็คือต้องซื้อนะคะ พี่น้องนะคะ มักก็คือต้องซื้อบ่มักก็ต้องซื้อค่ะพี่น้อง
เพราะว่า
อันนี้คือใส่คอบังคับเลย เม็ดเดียวป้องๆแข็งๆบ่มักบ่มักก็ต้องซื้อ มักก็ต้องซื้อนะ
ซื้อตัวใดเจ้ซื้อตัวใด
โอ้ยก็ยังว่าศูนย์มาเป็นล้านวิ่งทำไมเออวิ่งล้านได้ล้านวิ่งแสนได้แสน
จริง
เออแล่นไปทำไม
เอาใส่หยังคู่น่ะ
ว้ายก็เก้าศูนย์ห้าแดงเพอโวอยู่แหม
เก้าศูนย์ห้า
เออเก้าศูนย์ห้าแดงอิงทิ้งเลยนะคะตำไทยเพิ่นว่านะ
แดงจึงคือ
แดงจึงครึ่ง
เก้าศูนย์ห้านะครับ
แดงยิ่งติ่งมันเป็นยังไงแดง
มันก็อยู่สร้างมั่ง
แดงจึงครึ่งเนาะมันเออเออกันยังวะ
เออเขาว่าสั่นแดงยิ่งติ่งวะเนี่ย
แดงยิ่งติ้งแดงจริง
<laughs> แดงนะคะ
เก้าศูนย์ห้าเนาะ
แดงจึงครึ่งเก้าศูนย์ห้าเลย
ตัวใดก็เจ้ตัวใด
เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้าพอฝัน
ถ้าเก้าศูนย์ห้าบ่มาเด้
ฮะ
ถ้าเก้าศูนย์ห้าบ่มา
มาข่อยไปขายรถมาข่อยไปซ่องได้เลย
เขาเบียร์แล้วเซิงน่ะเอาอันใหม่
เขาไม่อยากซื้อโอ้ย
เขาบ่เอา
ข่อย
เขาบ่เอา
เขาบ่เอาเดี๋ยวบ่
แมน เจ้าได้เซิงบ่งวันนั่นน่ะ
บ่
นั่นละเอาอันใหม่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เออ
บ่ได้เลยเขาบอกข่อยไปซื้อมาจากไหนเนาะ
ถ้าแป้งล่าปานใดก็บ่เห็น
ฮะ สาแปลงรถมันไหนเขาบ่เห็น
ยังสิคุ้มเซิงให้ได้อยู่วันนี้
ยังใจเขามาเซิงเจ้าของ
เออเอาไหมคันคันเก้าศูนย์หาบ่มา
เอามาดูใหม่
ฮะ
คันเก้าศูนย์หาบ่มาเสียเฮ็ดหยัง
เมาข่อยไปขายได้เลย
เขาบ่ซื้ออีก
เขาว่าใจ
เขาบ่เอาจักอย่าง
เขาเจ๊จังไหนเขาสูญหาบ่มาเขาก็บ่ซื้อ
เจ้าเล่นลงน้ำอีกเป็นหยัง
โดดน้ำบ่
หาบ่
มีน้ำบ่
รักษาน้ำตาดีป่ะ
เออ
คันเก้าศูนย์หาบ่มาข่อยสิพนันได้แล้วว่า ข่อยสิโดดน้ำ
เออสั่นใครอยู่
อืม ข่อยเตรียมสุดมาเลยเจอไปแล้วผู้ใดจะเห็นข่อยโดดน้ำมาเลยคันแรกมันออกข่อยบ่โดดเด้
แมน
เออคันมันบ่ออกเนี่ยข่อยสิโดดน้ำเลย
เออ
เจอไปแล้วสาเจ้านี่มีน้ำบ่
โอ้ปลาอยู่หันสิกินได้บ่เนาะบาดนี้เนาะคอยคือปวดหัวแท้เนาะบาดนี้ ไปว่าสิมาตึกปลาไปกินอยู่ไหม
ปลาสิว่าตายว่ะเตี้ย
เออ
พ่อใหญ่แค่ห้าวันเช้าเด้อยันปากว่าตาย
ตัวใดที่ตัวใดตัวมันสิออก
ฮะ วิ่งศูนย์รุดศูนย์ศูนย์มาแท้ๆนะคะพี่น้องนะคะ วัวเพิ่นเขียนเลขศูนย์เต็มอ่างล่างอยู่ได้นี่ เนี่ยเพิ่นเขียนเลขศูนย์ยาวจังสี่เลย
เออ
อืม
อืม
ศูนย์
โอ้ยศูนย์ศูนย์
เฮี้ยงกันละเอามาเขียนใหม่ดู
ศูนย์
เอามาเขียนเลข
นี่นี่นี่เขียนในความฝันข่อยมันศูนย์มาเต็มบ่
มา
เออ
แม่นโซเดียว
อืมเขียนได้หลาย
ศูนย์หักละ
ศูนย์อักลากยาวเลย
เขียนแต่ศูนย์ยาวไปเลยซั่น
เอาศูนย์อักลากศูนย์อักลากพี่น้อง
ศูนย์หักล่างต่อกันจนศูนย์กระดาษ
ศูนย์ลากลากต่อกัน
ศูนย์อักลากเลย
ลากลาก
เออศูนย์กระดาษ
มันเป็นหลายๆ
ศูนย์
ต่อกัน
ศูนย์
ศูนย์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 เลยบ่
ศูนย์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 มันเป็นจังซั่น
เอาหอดล้านโลดไป
นั่นล่ะนั่นล่ะในความฝันข่อยยังสั่น
ลากลาก ทุกกระดาษให้ครับ
อากลาก
อากลากเลย
ล้านพอดีเลย
เอาศูนย์จอยลงจอยลงแล้วบานนี้ ศูนย์เป็นโปลิโอ
สวนไปสวนมามันผอม
อันแบบนี้บ่
นี่แหละในความฝันข่อยในศูนย์เต็มจริงๆเนี่ยเพิ่นถือจังซี่ไม่ยิ่งเพิ่นถือยืนจังซี่
ศูนย์ศูนย์เต็มอิงติ้ง
บ่ว่าหน้าไปหาเฮา
หลังอันนาเพันยุดใส
หน้าเพิ่นจังซี่เพิ่นถือจังซี่
โอ้
โอ้ยจังสั้นบ่
มาโซ่แตตัวเลขให้
นี่
อืม
ความฝันข่อยจังซี่
หนาเพันหันไปจังสั้น
อืม เนี่ยหน้าเพิ่นหันจังซี่
อย่างมาอย่างมาเอาเจ๊ก็หันไปบานหันเลขไปน้ำเจ๊บานเออเอานี่ก่อนนี่ก่อน
หันเลขมานำ เสียดายเนาะคันข้อเจ้าอั่นไปอยู่ทางหลังเสียดาย
นี่ก่อนเจ๊นี่ก่อน
เลียนทอนแล้ว
หมุนมาหมุนมา
หน้าไปอยู่ทางหลังเตี้ย
นี่แหละหน้าเพิ่น
เออหยุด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 
นิ่งไว้นิ่งไว้
เจ๊เจ้าคือว่าหันเอาข้อเจ้าขึ้น
ไปไว้ตั้งพุ่น
เอาหน้าไปไว้ทางหลังได้แฮงสิจบ
เพิ่นเฮ็ดจังซี่ติ
นี่แหละมันเฮ็ดจังซี่
อ่า
ในฝันน่ะ
ในฝันน่ะแล้วทีนี้มันสีแดงเด้นี่นี่แดงเบิดเลย
อืมอันนี้มัน
มันบ่เป็นสีจังซี่เด้
ตามันแดงแดงอยู่แต่บ่ได้
ตัวใดสีแดงน่ะ
นี่แหละนี่แดงเบิดในกระดาษ
โอ
แดง้จึ้งครึ่ง
ครับ
ค่ะ
นี่แหละ
เอาศูนย์หากระแดงจึงครึ่งมาแจ้
นี่แหละแดงจึ้งครึ่งแล้วคันนี้นี่บอกว่าตำไทย
อ๋อ
เพิ่นเขียนไว้
แต่
ตำไทยได้นี่
ถ้าเก้าศูนย์หาบ่มาว่าจังไดก่อน
ข่อยเชียนอาสาไปโดดน้ำให้เพิ่นเลย
โดดน้ำบ่
แม่น พ่อใหญ่ให้ห้าว่าปลากูกินอยู่ <laughs> กูจะกล้ากินปลาปะเนาะเราอะ
อย่าท่าแต่ว่าอันเซิงกับอันเอาไปขายมันมีผู้ซื้อ
มันกระโพดอีหลีน้องเขาคือขายบ่ออกฮะ
เออเซิงก็บ่ได้เซิงซื้อก็บ่ได้
เอาเจ๊ว่างลงก่อนบาดนี้เพิ่นสิเอางบหน่อยทุนหน่อยเด้เอาว่างลงก่อนว่างตัวเลขลงก่อนอ่า
ศูนย์ศูนย์ลงเนาะ
เอาเอาเอามาพี่ตัวเลขลงพี่
ศูนย์ศูนย์คือบ่ใส่แหน่โอ้แต่ว่า